พี่น้อง ผมจะพามาหมกปลาพี่น้องปลาติดไส้ติด ลงตรงพี่น้อง ครับผม จะมีปลาขะแยงปลาขาวพี่น้อง ปลาเดือดพี่น้อง นะครับ ผักเข้านี่ก็มีบักเขือน้อยพี่น้องลูกโดด ลูกโดดพี่น้อง ครับผม ครับหมกใส่ใบตองพี่น้อง แล้วก็กั้นจงพี่น้อง นะครับ เครื่องเขาก็ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอาจากสองหมกเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งวิธีการห่อหมกพี่น้อง ครับผม เครื่องเขาตำให้ละเอียดนะพี่น้อง นะครับสูตรนี่ <laughs> สูตรโบราณนี่พี่น้อง <laughs> นะครับพี่น้องกินผักน้ำกับ เพราะว่าปลาเขามันได้บ่หลายนะพี่น้อง ครับปลาเดิด ปลาเค็งน้อยปลากระแยงพี่น้อง <laughs> นะครับพี่น้องเอามาห่อกันเลยพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องจับใบตองพี่น้องครับ ใส่สองหมกพี่น้องสองหมกเขาคนเข้ากันดีๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะนะครับนะ <laughs> คนให้เข้ากันดีๆนะครับ ครับ นี่แหละครับบ้านเฮาพี่น้อง ถ้าป่าบ่หลายเฮาก็อาศัยผักนะพี่น้อง นะครับไม่ได้พี่น้อง ลูกโดดก็มีนะครับอืม ผมห่อใส่ใบตองเลยครับ เทใส่พี่น้อง ค่อยๆเอาลงพี่น้องวางใบตอง สองหมกนะครับสองหมกครับผม ปรุงเรียบร้อยนะนะครับพี่น้องปรุงพวกนั้นเรียบร้อยแล้ว ครับพวก เอ่อเครื่องตะไคร้นะครับน้ำปลาผงชูรสเรียบร้อยผงนัวเรียบร้อยนะครับ ผักกั้นจงมะเขือเล็ก ยอดพริกนะพี่น้อง <laughs> นะครับใส่อย่างละนิดละหน่อยพี่น้องเขาก็ห่อนั่นนะครับพี่น้อง ครับผม ปลาลงตรงพี่น้อง <laughs> ลงตรง ลงไส้พี่น้องนะครับวิธีห่อพี่น้องเขาห่ออีกเขามีบเขาพี่น้องเขามีบกับสองข้างครับ แล้วเขานี่พี่น้องเขาก็นี่นะครับ ครับพี่น้องแล้วก็นี่เอานี่ แวบเขาพี่น้องแวบปับแปบนะพี่น้องปับแปบอ่ะเห็นไหมพี่น้อง นี่พี่น้อง เห็นได้พี่น้องงามป่ะ <laughs> เห็นได้พี่น้อง <laughs> เพราะผม <laughs> หัดเฮ็ดสุอย่างนั่นนะครับพี่น้อง <laughs> เนียนไหมครับเนียนไหมเอ่ย ครับขัดเขาก็ไม่กินฟันพี่น้องกัดขัดครับ เอาหมกเอาหมกหม้อพี่น้องเขาเอาน้ำเอาเจาะใส่หม้อนะครับอืม ครับพี่น้อง อ่านะครับพี่น้องโอเคไหมครับอืม โอเคเลยพี่น้อง นะครับ อาจจะบ่สวยคือแม่ค้าเฮ็ดนะพี่น้อง ตามภาษาลูกชายเนาะพี่น้องเนาะครับ หมกสองเขาก็ใบตองห้องใส่กันพี่น้อง นะครับอืม กดกดลงเลยพี่น้องนะครับ อืม ตีลงพี่น้อง ผักนางอ่างหญ้าพี่น้อง โอ้หมกสองป่าสิหลายกว่าหมกแรกอยู่ หมกแรกสิเป็นผัก ผักนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้องห่อไปจังซี่แล้วพี่น้องจับนี่เห็นไหมครับเออเฮาพับนี่ นะครับนี่เฮาก็พับตัวนี้เข้าไปพี่น้องหาผู้ใดเฮ็ดบ่เป็นก็เบิ่งผมได้นะพี่น้องนะครับผมเบิ่งเราไปเฮ็ดได้ครับผม ตัวนี้ก็พับย่อเข้ามาพี่น้องเห็นไหม นะครับอืมย่อเข้ามาพี่น้อง น่านพี่น้องถ้าเฮาอยากงามอยากงามเฮาก็ตัดตัวนี้ออกก็ได้พี่น้อง เดี๋ยววันเฮาบ่ต้องงามก็ได้ดอกนะพี่น้องนะนะครับอืม พอแค่มันอยู่ครับ คัดพี่น้องคัด กัดเอานะพี่น้องนะ กับปลาโอ้โหพี่น้องหอมนะพี่น้องนะครับ บ้านผมจะเอิ้นใบตองตานีอ่องกล้วยตานีอ่องพี่น้อง หรือภาษากลางเขาจะเอิ้นพวกเอ่อ อ่าพวก กล้วยน้ำว้าพี่น้องเออ นะครับพี่น้องอืม ครับเขาบ่ได้เฮ็ดขายเขาบ่ต้องงามก็ได้พี่น้อง เราไม่ได้ทำขายไม่ต้องทำงามอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการสาธิตพี่น้อง <laughs> เห็นได้พี่น้องเนียนหรือเปล่า <laughs> โอเคนะครับพี่น้องโอเคนะจ๊ะ ครับมื้อนี้ เชฟภูมิพาหมกปลาพี่น้อง ครับปลาลงตรงพี่น้องลงตรงปลาก็ใส่นะครับอ่าเห็นได้พี่น้องโอเคหรือเปล่านะครับสองหมกเฮา อันนี้มาตัดก็ได้นะครับนะครับ ไปกันเลยพี่น้องเดี๋ยวสุกเตรียมตัวแล้วนะพี่น้องแป๊บหนึ่งบ่เกิน บ่เกินสิบนาทีพี่น้องสุกครับผมเพราะว่าเฮาหมกเฮาเอาน้ำใส่หม้อนะครับน้ำใส่ก้นหม้อประมาณจัก ครับเนี่ยประมาณจัก ขอมือหนึงเนี่ยโอ้ประมาณจักนิ้วหนึงพี่น้องนิ้วสี่เฮาเนี่ย เฮาก็เอานี่ลงพี่น้อง โอเคนะครับสวัสดีครับพี่น้อง <laughs> วันนี้พา มาหมกปลาพี่น้องโอเคครับสวัสดีครับ